สวัสดีครับผม JidridriderZ ครับ วันนี้จะมา ดูข้อแตกต่างระหว่างตัวกระเป๋าคาดเอวนะครับ ที่ฮั่งใช้มา เอาเป็นว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะก็คือไทชิตัวใบนี้นะครับผมซึ่งยังเก็บไว้อยู่นะครับผมยังเก็บเอาไว้เผื่อ สำรองก่อนนะครับผมก็คือไทชิแบรนด์ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มาเมื่อตอนปลายปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมก็คือตัวของ RubberKiller นะครับผมวันนี้เนี่ยจะมาให้ดูข้อแตกต่างระหว่างเจ้าสองใบนี้กันนะครับผม สังเกตไหมครับว่า ก่อนอื่นเลยก็คือรูปทรงนะครับผมที่ให้ดูแตกต่างแบบนี้เลยนะครับผมก็คือเรื่องของรูปทรงนะครับที่มันจะ แตกต่างกันเลยนะครับผมแล้วก็เห็นได้ชัดก็คือขนาดนั่นเองนะครับผมอันนี้หันถอยให้ดูนะ จะสังเกตไหมครับว่าตัวไทชิเนี่ย จะใบใหญ่กว่า นะครับผมส่วน ของ RubberKiller เนี่ยก็จะ บางๆนะครับผมซึ่งตามคอนเซปต์ที่หังให้เลยก็คือใครสายจุ สายแบก ต้องไทชิเลยครับผมส่วนใครสายพลิ้วเน้นความคล่องตัวก็ควรเลือก RubberKiller ครับผมซึ่งเราจะแบ่งการใช้งานที่มันแตกต่างกันนะครับผมเพราะว่า ด้วยวัสดุการใช้งานของตัวกระเป๋านะครับผมก็จะต่างกันนะฮะนะครับผมซึ่ง ตัววัสดุเนี่ยของไทชิก่อนนะครับก็คือจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับผม หกร้อย ดี คือการถักตัวหนังนะครับผมแบบอย่างหนานะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นคนละเกรดกันกับตัวของเจ้า ตัวของ RubberKiller นะครับผม RubberKiller เนี่ยจะเป็นผ้า Cordura นะครับเห็น Cordura นะครับผม อ่ะแล้วก็จะเป็นตัวหนังเนี่ยจะเป็นหนังยางรถบรรทุกนั่นเองนะครับมันก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง รูปร่างภายนอกนะครับผมการดีไซน์ต่างๆก็จะต่างกันนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ความชอบส่วนตัวของพี่ๆแต่ละคนนะครับผมซึ่งสำหรับตัวจิ๊ดเองเนี่ย จิ๊ดก็ชอบทั้งสองแบบเลยนะครับตั้งแต่ตอนเลือกเลือกมาเลยนะครับผมก็คือเราชอบสไตล์แบบนี้อยู่แล้ว และด้วยรูปทรง รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยสำหรับ มันเป็นแนวสไตล์แบบคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วอะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้หังก็เลยรู้สึกชอบนะครับผม แล้วก็เรื่องของความจุของต่างๆอ่ะเมื่อกี้เราจะพูดถึงเรื่องของ ตัวไทชิก่อนละกันนะครับก็คือไทชิเนี่ยความจุอยู่ที่ห้าลิตรเลยนะครับผมในช่องใหญ่นะ ช่องใหญ่ตรงนี้เนี่ยสามารถจุได้ห้าลิตรนะครับผมไม่รวม ไม่รวมช่องด้านหน้าตรงนี้นะครับผมซึ่งด้านหน้าตรงนี้เนี่ยประกอบกับตรงนี้มีอีกสองช่องทำให้ใส่ของตรงนี้ได้อีกแล้วก็มีของไทชินะครับจะมีพิเศษก็คือเรื่องของการที่ติดกุญแจได้ นะครับผมติดกับกระเป๋าได้เลยสามารถติดกุญแจ แบบกุญแจบ้านกุญแจรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสามารถใส่ในนี้แล้วก็ใส่ในกระเป๋าได้เลยนะครับผม ส่วนด้านในก็จะมีความจุ ห้า ลิตรนะครับผมสามารถที่จะกันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมยกเว้นว่ากระเป๋าจะมีร่องรอยการฉีกขาดแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋าของฮั่งมันมีผ่านการใช้งานมาแล้วโดยการที่ว่ามีการล้มผ่านจากอุบัติเหตุมาก็ตามนะครับผมมันจะมีร่องรอยของการถลอกอยู่ นะครับผมสังเกตได้ว่า จะมีรอยอยู่นะครับ นี่นะผมมันการใช้งานจริงๆเลย มันก็จะมีร่องรอยของการ รถล้มรถอะไรอย่างเงี้ยอุบัติเหตุนะผมจะมีการกระเป๋ามีแหกนะครับผมสังเกตได้เลยนะครับ ก็เลยจะทำให้เนี่ย ข้างในก็จะทะลุบ้างนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เรียกว่ายับยับตามการใช้งานดีกว่า ถ้าเกิดพี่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 น้องๆท่านใดก็ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับผมจะทำให้การ safety ของข้างในเราก็ได้ดีนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เกิดการล้มมาเนี่ย เรียกว่าข้าวของข้างในไม่ไม่เสียหายเลยนะครับ กระเป๋าเขารับ damage เต็มๆอยู่แล้วแหละ อ่ะทีนี้มา เจ้าตัวของราคา ราคาของใบนี้นะครับไทชิ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ เจ้าใบนี้นะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ไม่รวมส่งนะครับ อันนี้แล้วแต่ทางร้านเขาจะตั้งราคาละกันนะครับผม แต่ว่าราคาที่ยังซื้อมาเนี่ย มันพันหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ส่วนทีนี้เนี่ย เจ้า RubberKiller นะครับผม ตัวนี้เนี่ยมีความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะครับผม ซึ่งต่างกันเยอะมากก็คือเรื่องของการขนาดการจุของนั่นเองนะครับผม แต่ว่าลักษณะอะไรกันก็คือใกล้เคียงกันหมดนะครับผม ก็คือเป็น เนื้อผ้ายางด้านหน้านะครับผม ซึ่งกันน้ำได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ห่วงนะครับ แล้วด้านในก็จะมีเป็นช่องเก็บกระเป๋า เป็นแบบพับสไตล์คล้ายๆกันเลย นะครับผม แต่ตัวเนี้ยมีความจุได้แค่ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเก็บได้น้อยกว่า แต่เรื่องของความคล่องตัวหรือความที่มันดูจะกระชับตัวเนี่ยมันกระชับได้มากกว่า แล้วก็รู้สึกใบไม่รู้สึกหนาจนเกินไปนะครับผม อย่างอันเนี้ยข้างในนี้ห่างมีใส่ของอยู่บางส่วนก็คือช่อง ช่องด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมีใส่ power bank นะครับ ข้างในมีกระเป๋าสตางค์แล้วก็มีตัวของพรบนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ ใส่เป็นพวกเงินสดเล็กน้อยแล้วก็พวกหูฟังนะครับ มีขากล้อง นะครับ แล้วก็ช่องเล็กนี้อันนี้ห่างชอบเป็นพิเศษก็คือเราเอาไว้ใส่มือถือนั่นเองนะครับผม ส่วนสองช่องซ้ายขวาตรงนี้เนี่ยจะมีช่องตรงนี้อีก นะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ย ข้างนี้ห่างจะใส่กุญแจ รถอยู่นะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ยห่างเก็บไว้ว่าจะใส่สำหรับใส่ซิปโป้นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ช่องนี้นะ ว่าจะหาซิปโป้มาใส่ดูนะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามันจะอ้วนตุงไปหรือเปล่าก็เลยเดี๋ยว ก็ต้องลองดูก่อนละกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นแนวทางการการจัดกระเป๋าของหังละกันนะครับผมเผื่อ มีของต้องใช้งานก็เลยต้องใช้นะครับ ส่วน การใช้งานต่างๆของกระเป๋านะครับ ก็คือสามารถที่จะพาดไหล่ก็ได้ พาดไหล่นะครับผมข้างหน้าข้างหลังได้หมดเลยนะครับ แล้วก็คาดเอวนั่นเองนะครับ แต่ว่าหลักๆไลฟ์สไตล์ที่หังใช้เนี่ยหังมักจะเอาไว้ติดคาดเอวตลอด เพราะว่ามันการการจับเรื่องกระเป๋าหรือว่าเราจะ movement ไปไหนเนี่ยมันจะคล่องตัวได้มากกว่า เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์สามารถที่จะแบบ อ่าเก็บมือถือก็ได้ หรือว่าจะแบบล้วงเอามือถือเนี่ยมาดูเปิด map ก็ได้นะครับ มันจะคล่องตัวตรงนี้มากกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่หังก็เป็นมาแชร์ประสบการณ์กันดีกว่านะผมว่าหลังจากการใช้งานมาแล้วเนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างระหว่างเจ้าไทชิกับตัว RubberKiller นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็รู้สึกแล้วว่า อืมพอเราใช้กระเป๋าที่มันใบใหญ่กว่าแบบนี้เนี่ยไทชิก็จะใหญ่กว่าถูกไหมครับผม มันจะให้เวลาที่เราใส่ของเนี่ยมันจะใส่ได้จุกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย สายแบกหังก็เลยต้องแนะนำมาว่า ถ้าเป็นใครชอบแบกของออกเดินทางเยอะๆเนี่ย ใบเนี้ยถ้าออก one day trip เนี่ยเรียกว่าเหลือเฟือเลย ก็คือสามารถใส่ได้ชุดเสื้อได้หนึ่งตัว แล้วก็พวกแปรงสีฟันยาสีฟันใส่ได้เลย เรียกว่าแบบมันเป็นใบสำหรับ ออกทริปอะ ภายในเช้าประประมาณแบบสองวันหนึ่งคืนก็ได้เสาร์อาทิตย์นะครับ เรียกว่าแบบหนึ่งใบอย่างเงี้ย เหลือเฟือ นะครับ ใส่ ของได้เยอะ เรียกว่าจุได้เต็มๆเลย สามารถพกได้แค่อย่างเงี้ย ออก one day trip หรือออกสองวันหนึ่งคืนก็ได้ เสาร์อาทิตย์นะครับผมออกไปเที่ยวไปเที่ยวการอย่างเงี้ย ไปโดดน้ำ แล้วก็มีเสื้อลำรองอีกสักตัวหนึ่งสำรองสำหรับเปลี่ยนวันรุ่งขึ้นหรือใส่นอนก็ได้ เนี่ยนะครับผมใบนี้ก็เหลือเฟือเลยครับผม หาบ็อกเซอร์สักตัวหนึ่งสำหรับใส่ไว้เปลี่ยนเนาะ เรียกว่าแบบ มันก็จะแบบใส่ได้แบบพอดีเป๊ะๆเลยครับผม แต่ถ้าเป็นใบนี้เนี่ย ใบนี้ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร ใส่กระเป๋าสตางค์ใส่นิดๆหน่อยๆเต็มแล้วครับผม เพราะว่าหังเจอแล้ว หังใส่ทั้งตัวเจ้าเครื่องอัดเสียงตัวนี้ด้วยนะครับผม นี่คือเครื่องอัดเสียงที่หังใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับผม ก็คือใช้มาโดยตลอดนั่นเองนะครับผม แต่ส่วนมากเจ้านี้ไม่เคยได้ออกกล้องเลย เพราะว่า มันทำหน้าที่ก็คืออัดเสียงหังอยู่นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็คืออัดอยู่นะ นี่นะครับผม ซึ่งหังก็จะนำเสียงตรงนี้เนี่ยมาซิงก์กับตัวกล้องนะครับผม มันก็จะเป็นวิธีของการทำงานเบื้องหลังของเสียงตัวนี้กับเสียงในกล้องนะครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยเสียงที่กล้องอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนเท่ากับเสียงที่อยู่ ตรงเครื่องอัดเสียงตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นเครื่องอัดเสียง เหมือนทำคลิปแนะนำเจ้านี่เลยได้ เจ้านี่มาออกกล้องบ้างเลยนะครับผม งั้นเดี๋ยว จะทำเป็นคลิปแยกหรือสำหรับการ รีวิวเจ้า การใช้งานของเจ้า Tascam ดี อาร์ ศูนย์ห้า นี่เลยนะครับผม อ่า ได้ได้คลิปต่อเลย <laughs> โอเคครับผม สำหรับตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นแนวทางดีกว่าสำหรับที่หังจะแนะนำระหว่างให้พี่น้องๆได้เลือกกันดูนะครับผมว่า ใครจะเหมาะกับสายไทชิมากกว่าหรือจะไปชอบของสาย RubberKiller ดูนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย หังบอกไว้เลยว่าสองค่ายนี้ไม่ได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 ้สปอนเซอร์อะไรหังเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยหังรู้สึกว่าหลายๆคนรู้สึกจะ ลังเลในการที่จะเลือกกระเป๋าคาดเอวสักใบหนึ่งมาอยู่ข้างตัวเนี่ยก็ น่าจะแบบเหมือนยัง ลังเลแล้วก็ด้วยเรื่องด้วยของราคา เรื่องของดีไซน์ แล้วก็การจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ว่ามันจะเหมาะ ต่อไลฟ์สไตล์เราขนาดไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นแนวหนึ่งในแนวทางที่หังได้ มาลองเล่าสู่กันฟังมามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับผมถ้าเกิดพี่ๆน้องๆท่านใดชอบนะครับผมคลิปแนวนี้ สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหังได้เลยนะครับผมหังก็จะพยายามทำคลิปแนวแนวนี้ออกมาให้ดูๆให้ได้ชมกันอีกนะครับผม หรือถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หังด้วยนะครับผมมันจะเป็นกำลังใจสำหรับคนที่เริ่มทำช่องมานะครับผมเรียกว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็ เป็นแรงผลักดันให้หังได้ ทำคลิปตรงนี้ไปต่อนะครับผมยังไงถ้าใครยังอยู่จนถึง ประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับที่อยู่กับหังมาตลอดตอนนี้ยอด sub เนี่ยมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า sub นะครับผม เรียกว่า สามปีหังก็ทำมาขนาดนี้ก็เหมือนมันก็เกินฝันหังมาระดับหนึ่งแล้วล่ะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งหนึ่งที่หังได้ทำแล้วมันรู้สึกสนุกมากๆรู้สึกได้ก้าวออกจากความกลัวต่างๆทำให้หังได้พัฒนาตัวเอง จากจุดหนึ่งที่ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ยังขี่จักรยานไม่เป็น ก็ขี่จักรยานได้ เริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ได้บ้าง ไปหัดเรียนรู้จนสุดท้ายสามารถที่จะนำเข่าชิดพื้นได้บ้าง นะครับผมมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเราได้เห็นตัวเองในการที่จะพัฒนา ในแต่ละขั้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็รู้สึกเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้ทุกๆคนได้ ลองประสบการณ์ดูในการที่จะพัฒนาก้าวข้ามไปไปด้วยกันกับหังนะครับผมยังไงหังก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมที่อยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะครับผมพี่ๆทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า sub นะครับผมณตอนนี้นะครับผมยังไงเราก็จะไปให้ถึงพัน sub ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับผมอยากจะไปพัน sub นะครับผมเป็นเป้าหมายระยะสั้นต่อไปนะครับผมจนถึงระดับค่อยๆโตไปเรื่อยๆไปด้วยกันนะครับผมยังไงหังก็ขอฝากจริงๆด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผม